ไปฝังศพ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ตอนหนึ่งของนายทองคำ เมื่ออายุยังน้อย และไปรับการศึกษาอยู่ที่อยุธยา เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับผู้ผีปีศาจ ตอนนี้ได้บันทึกจากปากคำของนายทองคำ ไว้โดยทุกประการ เรื่องที่ผมจะเล่าให้คุณฟังตอนนี้ จะเป็นปีอะไรผมก็จำไม่ได้เสียแล้ว แต่เวลานั้น อายุผมในราว 12-13 ปี ได้เคยประสบกับเรื่องที่เกี่ยวกับผีที่ร้ายกาจตอนหนึ่ง เป็นสมัยที่ผมกำลังอยู่กับยาย ที่อยุธยาใกล้ตัวจังหวัด ปีนั้นเกิดโรคระบาดร้ายแรงขึ้นอย่างหนัก ชาวบ้านชาวสวนชาวนา ชาวไร่ตายกันอย่างหนักทุกวี่ทุกวัน ข่าวการตายของกาฬโรคแพร่สะพัดไปทั้งอยุธยา ที่โน่นก็ตาย ที่นี่ก็ตาย พระสงฆ์องค์เจ้ายังไม่ละเว้น ผู้ที่ไม่ตายก็พากันหนาวสะท้านไปตามๆกัน ทั้งหนาวกลัวโรคและหนาวกลัวผู้ผีปีศาจที่ตายซับซ้อนแทบไม่เว้นแต่ละวัน ในอยุธยาเงียบเหงาเศร้าโศก ที่ใดได้เคยมีผู้คนชุมนุมคับคั่ง ก็บางตาแทบจะไม่มีคน ไม่มีการเที่ยวเตร่ชื่นบานกันอย่างเคย เก็บตัวกันแต่อยู่ในบ้าน บ้านใครๆอยู่ระวังตัวกลัวตายไปทั้งนั้น การสุขาภิบาลของเราตอนนั้นยังไม่เข้มแข็ง ชาวบ้านหันเข้าพึ่งพระ รดน้ำมนต์ปัดรังควานกันไป บางก็ผูกสายสิญจน์ที่คอและข้อมือ ในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงแต่สุนัขหอนอย่างเยือกเย็นไปทุกแห่ง ยายของผมแกว่า เสียงอย่างนี้เป็นสัญญาณแห่งมรณะ และการไข้ก็จะลุกลามอีกอย่างไม่หยุดหย่อน ความตายที่จะเกิดจากโรคนั้น ตัวผมไม่รู้สึกกลัว แต่เรื่องกลัวผีนี่นะสิ หนาวสะท้านเข้าหัวใจ ข่าวการตายได้เพิ่มแก่หูอยู่ทุกวัน รู้สึกว่าแทบทุกแห่งจะมีเงาของปีศาจวูบวาบไปทั้งหมด เข้านอนกลางคืนพอดับไฟหมดแล้วไม่อยากจะหายใจดัง เกรงว่าปีศาจจะได้ยิน นอกบ้านออกไปไกล เสียงสุนัขหอนเป็นหมู่เยือกเย็นไม่ขาดเสียง ยิ่งนึกถึงคำพูดของยายที่ว่า เสียงอย่างนี้เป็นสัญญาณแห่งมรณะ เสียงหนาวสะท้าน กลิ่นธูปที่ยายจุดบูชาพระตลบทั่วบ้านทำให้เกิดความกลัวเพิ่มขึ้นไปอีก ยายของผมอาจจะกลัวตายมากกว่ากลัวผี ผมไปโรงเรียนแกสั่งให้รีบกลับ ห้ามแวะเวียนไปไหน กลัวจะนำเชื้อโรคกลับมา ตอนเย็นจวนค่ำแกปิดประตูหน้าต่างหมด แล้วเริ่มจุดธูปเทียนบูชาพระ แล้วพูดดังๆ ขอพรพระมิให้โรคเข้ามากล้ำกลาย เช้าวันหนึ่งเป็นวันพระ ผมหยุดโรงเรียน ชะโงกหน้าต่างมองไปที่ทางเดิน เห็นคนหามโลงศพเดินผ่านไปอย่างเร่งรีบ ผมหลบหน้าวูบเข้าบังฝาบ้านเลย ใจคอสั่น นั่นหมายถึงว่ามีใครตายใกล้บ้านเราเข้าแล้วสิ ผมร้องบอกยาย แต่ยายรีบเอามืออุดปากผม ผมเลยนิ่งเงียบ ยายนั่งลงพนมมือไหว้พระแล้วสวดมนต์ ผมไม่ได้สวดแต่ก็แอบนั่งอยู่ใกล้ๆนั่นเอง ตกตอนสาย ผมขนลุกอยู่ในห้อง ลูบคลำกังหันลมที่ลองทำขึ้นมาเอง เพราะเคยเห็นเพื่อนบ้านเขาทำกัน เวลาลมจัดๆ กังหันชนิดนี้จะร้องหึ่งๆได้ แต่ที่ผมทำเองนั้น มันจะร้องได้หรือไม่ได้ยังหารู้ไม่ ผมพยายามทำเองอย่างไม่มีครู เห็นเขามาก็คิดทำเอง จึงยังไม่แน่ใจว่าจะดังหรือไม่ดัง ความจริงน้าชายห่างๆของผมคนหนึ่ง แกชื่ออั๋น บ้านแกอยู่ในคลองบางสแก แกเคยรับปากผมว่าจะให้ผมทำเล่นสักอัน แต่นานๆแกจะมาสักที ผมก็คอยแล้วคอยเล่า มือคลำกังหันที่ยังไม่สมบูรณ์ ในใจก็นึกถึงน้าอั๋นไป ก็พอได้ยินเสียงยายที่นั่งอยู่ท้ายครัว ตะโกนทักเรียกชื่อคนที่ผมคอยนักคอยหนา อ้าว นั่นเจ้าอั๋นหรือ พอผมได้ยินคำนี้เท่านั้นก็ดีใจ โดดพรวดออกจากห้องตรงไปที่ยาย แต่ไม่เห็นน้าอั๋น เห็นแต่ยายนั่งทำอะไรอยู่คนเดียว ไหนเล่ายายน้าอั๋นน่ะ ผมถามแก แกกลับเลิกคิ้วมองดูผม อ้าว มันไม่ได้เข้าไปหาเอ็งหรือ เปล่าจ้า สงสัยมันจะเลยไปบ้านโน้นกระมัง เขามาแน่เหรอจ๊ะยาย บ้า มันยังยิ้มให้กับข้าอยู่นี่หว่า เอ๊ะ ยายจ๋า เมื่อกี้ยายเห็นน้าอั๋นเขาถือกังหันมาด้วยหรือเปล่า ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นมันถืออะไรมาเลย ไม่เห็นมันมีอะไร ผมเสียใจวูบ ถ้าน้าอั๋นไม่ถือกังหันติดมือมา ก็แปลว่าน้าอั๋นไม่ได้ทำให้อีกตามเคย รู้สึกเสียดายเป็นกำลัง นานๆแกจะออกมาจากคลองบางสแกสักหน ด้วยความอยากพบ ผมจึงเดินออกไปดูข้างนอกบ้าน เมื่อมองไม่เห็นจึงเลยไปบ้านยายอ่อง เพราะตามเคย ถ้าเขามาหายาย เขามักจะเลยไปบ้านยายอ่องทุกคราว ถูกคอกันนักกับน้าสมลูกชายยายอ่อง เรื่องกระบี่กระบอง คุย3 วันก็ยังไม่จบ ไม่พบน้าอั๋นที่บ้านยายอ่องอย่างคิดไว้ จึงเดินดูแถวใกล้ๆ จนทั่วก็ไม่พบ กลับเข้ามารายงานกับยายตามนั้น เอ หรือตาจะฝาดไปก็มั่งวะ ยายว่า แต่มันยืนอยู่ตรงที่ประตูนั่นแหละพอข้าทักมัน แล้วข้าก็ก้มหน้าทำอะไรของข้า แล้วมันก็เดินไปทางไหนวะ แกบ่นและมองตาผมอย่างขอความเห็น ยายเห็นใครก็ไม่รู้ ผมพูดอย่างรำคาญใจนึกเสียดายที่ไม่ได้พบกัน พูดแล้วได้เดินเข้าห้องอย่างหมดหวัง หยิบนิทานอีสปมาอ่านดับความฟุ้งพล่านในที่สุดก็หลับไป เป็นเวลาบ่ายสัก3 โมงเย็น ผมตกใจตื่นโดยมีเสียงใครมาพูดอย่างร้อนรนกับยาย และมีเสียงใหญ่โต้ตอบบ้างบางคำ และก็เป็นเสียงตกใจเช่นกัน ผมรีบออกจากห้องไปที่เขาพูดกันนั้น ก็พบหญิงคนที่บ้านนาอั๋น คือพี่สอนนั่งพูดกับยาย ข้านึกไม่ผิดเจียวอีสอนเอ้ย พอเห็นหน้ามันที่ประตูเมื่อเช้านี้แล้วก็หายไปข้านึกสังหรณ์ใจแล้ว อนิจจาทุกครั้งอุตส่าห์มาให้เห็นแท้ๆคำพูดของยายคำนี้สะกิดใจผมพิลึก อะไรจ๊ะยาย อ้ายอั๋นตายเมื่อเช้ามืดนี่เอง ผมตกใจตัวชาวูบคล้ายจะล้มลงทั้งยืน รีบทรุดลงนั่ง แหมใจคอฉันไม่อยู่กับตัวเลย พี่สอนพูดต่อ มันเพิ่งจะเข้าไปถึงหมู่บ้านฉัน อายเก๋าที่แผ่ขายของใกล้บ้านก็ตายเมื่อวาน พี่สอนหยุดพูดแล้วยกแขนตัวเองขึ้นดู แหมฉันขนลุกแล้วเนี่ย และพูดต่อไปด้วยเสียงกระซิบ เมื่อคืนนี้ยายทวดแกฝันไปว่ามีใครไม่รู้มาบอกแกว่าการไข้คราวนี้จะกินคนอีกไม่น้อย จนกว่าหลุมศพจะฝังซ้อนกันนั่นแหละถึงจะหยุด พี่สอนพูดแล้วกอดอกจนตัวลีบ ส่วนอาการของยายนั้นหน้าขาวเผือด ดวงตาเปิดกว้าง สำหรับอาการผมเองนั้นมองไม่เห็นตัวเองรู้สึกเพียงว่าใจคอสั่นและเต้นไม่เป็นระเบียบ ไปกันเถอะยาย พี่สอนเตือน เขาให้รีบมาบอกยายเร็วๆพอพบจะเอาศพไปฝัง หมอหลวงเขาเร่งให้ฝังแต่กลางวันขอผัดเขาเอาไว้บอกญาติให้ทั่วกันก่อน ไปสิ ยายพูดแล้วลุกขึ้นจะไปแต่งตัวแล้วหันมาทางผม อ้าวเจ้าคำรีบหาเสื้อใส่เร็ว ผมไม่อยากจะไปเลยกลัวเหลือเกินเรื่องการตาย แกตายแล้วยังมาหาเมื่อเช้านี้ ซ้ำยังไปหาศพแกอีกใครจะกล้า แต่จะไม่ไปนั้นก็ไม่ได้ จะอยู่คนเดียวที่บ้านไม่ไหวแน่ เมื่อเช้านี้ถ้ายายตาฝาดไปก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดน้าอั๋นมาจริงๆตามที่เห็น ถ้าผมเฝ้าบ้านคนเดียว แล้วน้าอั๋นสวนทางมาเยี่ยมผม ผมก็ตายเท่านั้นเอง ตกลงใจไปดีกว่าอยู่ สวมเสื้อแล้วก็ไปกันทั้ง3คน เราเดินทางโดยเรือแจวที่พี่สอนเอามารับ ตลอดทางในคลองผมไม่เบิกบานจะชมนกชมไม้อย่างเคย ใจมันกลุ้มมันโอละเวงอยู่ตลอดเวลา ยายกลัวจะชักช้าเลยคว้าพายช่วยจ้ำหัวเรืออีกคนหนึ่ง ตอนท้ายพี่สอนเป็นคนแจว ผมเองพายไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่นัก เพราะไม่คิดอยากจะถึงเร็ว คิดว่าถ้าบ้านไกลกว่านี้จะดีมาก ต้องพักหยุดค้างที่บ้านอื่นก่อนแล้วค่อยไป จะพอผ่อนความวุ่นใจลงบ้าง แต่ไม่เป็นผล เพราะบ้านน้าอั๋นจะถึงอยู่ในชั่วครู่นี้เองแล้ว เรือเทียบตลิ่งหน้าบ้าน ซึ่งมีเรือจอดอยู่แล้วมากลำ มองขึ้นไปบนบ้าน เห็นพวกบ้านใกล้และไกลมานั่งทำหน้าเศร้าๆ แววตามีทุกข์ร้อน มีคนมากก็จริงอยู่ แต่ไม่มีใครพูดจากันเอะอะ เหมือนศพที่ตายกันธรรมดา ตอนกลางคืนจะมีสวดพระอภิธรรม ย่อมมีเสียงเอะอะพูดจาจัดงานกัน แต่นี่เป็นศพที่จะต้องรีบนำไปฝังในตอนพลบค่ำนี้ จึงไม่มีใครจัดทำอะไรกัน โดยว่าศพก็อยู่ในโลงแล้ว เพียงแต่รอญาติพร้อมเท่านั้น บางคนนึกแช่งผู้ที่มาช้า โดยเป็นผู้ถ่วงเวลาให้พบค่ำที่ไม่เหมาะแก่การจะไปฝัง จะต้องขมุกขมัวอยู่ในป่าช้า ขุดหลุมฝังกว่าจะเสร็จการก็มืดตื้อ ฟืนไฟบ้านเราจะเอาที่ไหนสว่าง นอกจากดวงใต้แดงๆ ฉะนั้นทุกคนจึงมีสีหน้าไม่ค่อยดีนัก บางก็เศร้าใจที่ตายแล้วก็ไม่ได้สวดกัน ดูคล้ายๆรีบหามเอาไปทิ้ง บางคนที่มีสีหน้ากังวลนั้น เห็นจะมาจากเกรงภัยของไข้คราวนี้ที่ระบาดทั่วไป จึงหวั่นๆว่าจะมาถึงตัว ส่วนผมไม่มีความกังวลตรงกับใคร กังวลก็แต่เรื่องผีเท่านั้น ตายกันมากผีก็อยู่ทั่วไป และที่ใกล้ที่สุดก็คือผีน้าอัน การตายที่รวดเร็ว การตายที่รวดเร็ว และไม่ขาดวัน ก็เป็นที่น่าสะดุ้งใจและสลดใจอยู่ เห็นเห็นกันแล้วมาตายจากไป คนบ้านนอกอยู่ในวงแคบๆ ใครตายใครอยู่ก็รู้จักกันหมดทั้งบาง สุนัขบ้านตรงข้ามของฝากโน้น หอนโจโจ้สถานใจ ผมหันมองทางเรือฝั่งคลองที่เสียงสุนัขหอน เห็นปิดประตูหน้าต่างเงียบ เขาคงไม่อยากจะสู้หน้ากับการมรณะในยามนี้ สุนัขก็มีโอกาสหอนตามใจมัน ไม่มีใครห้ามปราม ผมก้าวขึ้นบันไดตามยายขึ้นไปบนเรือนด้วยความท้อแท้ประหวั่นกลัว เลยแอบนั่งรวมๆกับคนแก่ ที่ระเบียงไม่ยอมขึ้นข้างบน ให้ยายแก่เข้าไปแต่คนเดียว เสียงยายร้องไห้พลางรำพันความดีของน้าอั๋นระงมและเยือกเย็นไปทั้งบ้าน ผมหนาวใจอยู่แล้ว เลยสถานขึ้นมาเลย เสียงยายร้องเรียกผมอยู่ในห้อง ผมจึงย่องหลีกคนไปลับลับล่อๆที่หน้าประตู ยายบอกว่าไหว้น้าเขาเสียสิ ผมลังเลใจ แต่กลัวยายก็กลัว กลัวน้าอั๋นก็กลัว ทางที่ดีสุดรีบยกมือไหว้เสีย ที่ประตูนั่นเอง ยายก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมรีบถอยกลับลงมาที่พื้นดิน พอพวกญาติที่แข็งแรงช่วยกันยกโลงศพลงบันได บนเรือนก็ร้องไห้กันโฮ เวรกรรมพ่อคุณเอ้ย ไม่ได้ทรงไม่ได้สวดสักจบเดียว ตายแล้วก็ทิ้งไป เสียงคนแก่คนหนึ่งที่ผมไม่รู้จัก นั่งพูดอยู่บนเรือนเสียงแหบเสียงแห้ง ผมหนาวเย็นจับใจขึ้นอีก ดวงอาทิตย์ต่ำลงมาจวนลับไม้ ทุกๆคนหน้าขาวซีด เขากลัวตายเรื่องไข้ แต่ผมกลัวทุกอย่าง พอศพลงเรือน สุนัขบ้านตรงข้ามก็หอนขึ้นอีก เรือค่อยๆเคลื่อนจากท่าแล้วแจวไปทางวัดอย่างเงียบๆ ไม่มีใครคุยกันเลย มีแต่เสียงแจวกระทบน้ำ และระลอกคลื่นที่คอเรือดังเบาๆ เรือผ่านบ้านใคร สุนัขบ้านนั้นก็หอน และบ้านนั้นก็งับประตูหน้าต่างจนสิ้น ผมมีความรู้สึกครึ่งเป็นครึ่งตาย หายใจอยู่หรือเปล่าไม่ได้สังเกต พวกเด็กๆบนบกพอเห็นเรือศพต่างวิ่งหนีหลบไป เสียงชาวบ้านพึมพำบ่นถึงการตาย ยายแก่หนังเหี่ยวร้องขอความคุ้มครองต่อเทพเจ้าออกมาดังๆ เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ย จะรุกรานไปถึงไหน ตายก็มากแล้ว ผิดสิ่งใดก็ลงโทษไปพอแล้ว ขอกรุณาหยุดแต่เพียงนี้เถิดเจ้าค่ะ ยายแก่นั้นมาร้องขอโทษใครผมไม่รู้ ผมอยากร้องไห้ท่าเดียว คิดถึงบ้าน ถ้าผมอยู่เฝ้าบ้าน และอาศัยนอนกับน้าสม ลูกชายยายอ่องก็ดีไปแล้ว ไม่ควรใจง่ายมากับเขาเลย เอ๊ะ ทำไมเรือหนักจริงเว้ย ทิดน้อยพายหัวเรือร้องบ่น ความจริงน่าจะหงน ทิดก้องแจวท้ายก็มิได้ละรถ รวมทั้งทิดน้อยพายหัวก็ออกแรงกันเต็มที่ แต่เรือเหมือนไม่เคยเยื่อนเลย พอขาดคำของทิดน้อย ตาเถิงจุบปากห้าม คล้ายมีอะไรเป็นลับที่ไม่ควรพูด ผมสงสัยนัก กระซิบถามพี่สอนว่า ตาเถิงแกห้ามทิดน้อยทำไม ห้ามสิ พี่สอนกระซิบตอบที่ใกล้หู คนตายจะมาวัด ผู้ที่ป่าช้าจะพากันมารับ หรืออาจจะนั่งมาในเรือเราด้วย เรือเราจึงหนัก พอพี่สอนพูดดังนั้น ผมสะดุ้งทั้งตัว เหลือบตาไปดูทั่วเรือ มองไปข้างหน้าเห็นวัดไกลๆ อากาศชักจะมัวมัว ผมหูแว่วคล้ายว่าที่วัดมีปี่พาทย์มอญ เสียงตะโพนใหญ่ดังเท่งตึงเท่งตึงลอยมาตามลมเบาๆ ทำให้นึกไปว่ามันเป็นเพลงเชิญศพที่กำลังจะไปถึง และป่านนี้ผู้ตายที่นอนในโลงมิกำลังลืมตาเงี่ยหูฟังอยู่ในโรงก็มั้ง ยิ่งคิดไปก็ยิ่งหวาดกลัว สถานใจไม่มีสุขเลย เรือได้เข้าจอดที่หน้าวัด แล้วคนในเรือต่างรีบจะขึ้นไปทำกิจการให้แล้วก่อนค่ำ การลุกขึ้นเก้ๆกังๆนี้เองทำให้เรือแทบจะล่ม จึงเอะอะด่าทอกันกลุ่มไป ถ้าเรือล่มจริงๆศพจะลงน้ำ จะนำความทุลักทุเลให้อีกโขทีเดียว วัดนี้ผมไม่เคยมาเพิ่งจะเหยียบอย่างเป็นครั้งแรก หน้าวัดมีเลนงอกออกมาพ้นตลิ่งมาก แต่ได้แห้งเขินเป็นชายหาดไป ต้นหญ้าขึ้นเขียวดูดังสนามหญ้าหน้าร่มเย็น มองฝั่งตรงข้ามเป็นวัดร้างชื่อวัดโกโรโกโส ทิ้งร้างเหลือแต่หลวงพ่อนั่งตากฝนตากแดด โดยโบสถ์มีแต่ฝาไม่มีหลังคา หลังวัดโกโรโกโสเป็นทุ่งนาโล่ง เราหันหน้าเข้าวัดจะเห็นศาลาการเปรียญใหญ่อยู่ซ้ายมือเรา ศาลานี้อยู่แนวเดียวกับโบสถ์ที่อยู่ขวามือเรา ส่วนกุฏิพระทั้งหมดอยู่ลึกเลยศาลาและโบสถ์เข้าไป เมื่อศพถูกหามขึ้นมาบนบก เดินเลาะชายหาดดินไปหน้าศาลาจะสู่ป่าช้า พวกญาติเดินตามร้องไห้ไปอย่างน่าระอาใจ ผมถูกใช้ให้เฝ้าเรือ นึกเหมาะแก่ใจแล้ว ถึงเปล่าเปลี่ยวก็ยังดีกว่าการตามศพเข้าสู่ป่าช้า สุนัขที่ศาลา การเปลี่ยนและลานโบสถ์ได้หอนต้อนรับศพที่หามไป ผมยืนขนลุกไปทั้งตัว พอศพกลับมุมศาลาไปแล้ว ผมจึงทรุดตัวลงที่นั่งเนินหญ้า มองทอดตาไปทั่วๆ คลองนี้ช่างกระไล ยังไม่ทันค่ำก็ไม่เห็นมีเรือแพพายผ่านมาบ้างเลย บ้านสองหลังถัดวัดไปทางโน้นเงียบเหงาคล้ายไม่มีคน เป็นอันว่ายามนั้นไม่มีคนเลยในที่ใกล้และไกล มองบนวัดก็มีแต่บรรยากาศอึมครึมของศาลาและไม้ใหญ่ ความมืดค่อยๆคลานเข้ามาทุกขณะ ผมเกิดไม่สบายใจขึ้นมาเป็นลำดับ ชักจะอยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว ครั้นจะตามเขาไปบ้างก็ห่วงเรือที่เขาให้เฝ้าไว้ ภาวนาขอให้เขารีบทำให้เร็วๆ จะได้กลับมา มันช่างเงียบน่าหวาดสะดุ้งเหลือประมาณ นอกจากเสียงน้ำไหลกระทบกิ่งไม้แห้งๆ ที่ปักไว้ข้างคลอง และพงอ้อพงแขม ต้นไม้ฝั่งตรงข้ามเบียดกันออดแอด พอเหลียวไปเจอเรือที่มาก็ดีใจหายวูบ นั่นคือเรือศพ และศพเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ ในขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น ระฆังวัดก็ดังขึ้น เขาเรียกพระลงบังสุกุล เจ้าสุนัข6-7 ตัวบนลานโบสถ์ก็หอนประสานระฆังขึ้นมา ความรู้สึกของผมสู้ซ่าไปหมด ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ ช่างใจดำทิ้งผมไว้คนเดียวในสภาพเช่นนี้ เป็นไรเป็นกัน ทิ้งเรือและต้องตามไปรวมกับเขาให้ได้ ผมรีบก้าวเท้าไปทางที่เขาเดินกันเป็นหมู่เมื่อตอนแรก พอเข้าเขตศาลาใต้ถุนสูงทั้งบนศาลาก็มืด ใต้ศาลาก็มืด ยืนชะงักอยู่แถวนั้นเอง มองไม่ออกว่าทางไหนเขาไปป่าช้ากัน จะหาเด็กวัดสักคนก็ไม่มี จะตามไปคนเดียวโดยไม่รู้เรื่องทางเข้าป่าช้านั้นก็ยากยิ่ง ผู้ใหญ่เคยพูดว่าเวลาพลบค่ำนี้แล้วเป็นเวลาที่พวกผีจะออกจากโลงจากหลุม ขึ้นมาบนพื้นดินเพื่อดัดแข้งดัดขา ให้หายเมื่อยที่ต้องมาอัดอยู่ในโลงตลอดวันตลอดคืน ยิ่งคิดใจยิ่งสั่นเป็นลม ตัดสินใจจะวิ่งกลับที่เก่า บนศาลามืดไม่กล้ามองขึ้นไป เกรงจะพบเอาใครเข้า เสียงตุ๊กแกร้องกระโชกขึ้น ผมสะดุ้งจนตัวลอย หัวใจแทบทะลักออกมาทางปาก อยู่เงียบๆแล้วมาร้องกระโชกอย่างไม่รู้ตัว เสียงมันคล้ายคนแกล้งร้อง ตั้งท่าจะวิ่งกลับที่เก่าให้พ้นศาลาโดยเร็ว ก็พอดีเห็นชายผู้หนึ่งเดินอุ้มอะไรแนบออกมา ดูว่าเขาจะไปทางป่าช้าไหม ดีใจว่าจะได้อาศัยเขาเดินไปด้วย ชายนั้นเดินใกล้เข้ามา อากาศมืดสลัวไม่รู้ว่าเป็นใคร ใจค่อยชื้นขึ้นที่พบคน พอเราต่างใกล้กันเข้ามาจนเห็นหน้ากันถนัด ก็รู้ว่าเขาเป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่พวกเราที่มาด้วยกัน เขาอาจจะเป็นคนบ้านนี้ สิ่งที่เขาอุ้มมาคือเด็กแดงๆนั่นเอง นอนอยู่บนเบาะเล็กๆ ฝากเด็กเดี๋ยวเถอะวะหนู ชายนั้นพูดอู้อี้และแหบแห้งแต่ก็พอฟังรู้เรื่อง ผมนิ่งอยู่ไม่ตอบว่าอะไร ใจนึกอยู่ว่าอะไรกันพ่อเอ้ย ฉันเองก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว จะมารับฝากเด็กเขาไว้ผูกคอฉันอีกแล้วก็ตายแน่ เดี๋ยวฉันจะกลับแล้ว ผมบอกกับเขาเพื่อบ่ายเบี่ยง จะกลับเมื่อไหร่ล่ะ เขาถาม พอเขาฝังศพเสร็จก็กลับแล้วแหละ ผมว่า โอ้ย งั้นแล้วก็อีกนาน ฝากเดี๋ยวทุวาไอ้พ่อคุณ แม่มันไปฝังศพเขาจะเข้าไปตามเนี่ย เขาว่า แล้วทำไมน้าไม่อุ้มไปเลยล่ะ ก็จะไปพบกันที่โน่นไม่ใช่หรอ ผมแย้ง วัดโถ เด็กๆเขาห้ามเอาเข้าป่าช้า เขาแย้งด้วยเหตุผล ทำเอาผมเห็นจริง แล้วนะอย่าไปช้านะ เออนะข้าจะวิ่งไป เป็นอันว่าผมรับเอาเด็กคนนั้นไว้ โดยคิดแล้วว่าแม้จะเป็นเด็กเล็กๆก็ยังดีกว่าจะอยู่คนเดียว ไม่พูดอะไรอีกตรงเข้ารับเด็กเลย ไปเร็วๆนะนะ ถ้ามันร้องขึ้นมาฉันละแย่เลย เออ เขาตอบคำแล้วรีบวิ่งไปตามที่เขาบอกว่าจะรีบ ผมรับเด็กแล้วก็กลับมาที่เนินหญ้า วางเบาะเด็กลงเพราะรู้สึกว่ามันอ้วนตัวหนัก พอนั่งพักหายใจเต้นยังไม่ได้สติดี เจ้าของฝากของผมก็เริ่มสำแดงเดชขึ้นร้องแงขึ้น ผมต้องอุ้มและหลอกล่อปลอบโยนตามแกแต่มันไม่ยอม จะอือจะเอออะไรมันไม่ฟังทั้งนั้น มันร้องดังจนแสบหู เจ้าเวรเจ้ากรรมผมแลบลิ้นปลิ้นตาเล่นกับมันจะให้มันถูกอารมณ์มันก็ร้องไม่หยุด ผมวางมันลงกับดินแล้วขึ้นเต้นโขนอย่างกระฉับกระเฉง ความกลัวหายไปทันที แล้วเวลานั้น โดนพ่อเจ้าประคุณแผลงฤทธิ์เสียเสียงก้องไปหมด จะโอจะเอฉันไม่เอา อ้อนบัดซบ ถ้ามันไม่อ้อนก็น่าชมมันอ้วนท้วนดีแต่อ้อนเสียจนน่าโยนทิ้ง ลงท้ายผมชักฮึดมึงร้องไห้ได้ร้องไปปล่อยมันร้องไห้ให้สบายไปเลย ในครู่นั้นเองเด็กเจ้ากล่ำก็หยุดร้องไปเฉยๆ แล้วเปลี่ยนเป็นหัวเราะกิ๊กๆผมชงนใจจึงก้มดู อากาศมันมืดลงจนมองแทบไม่เห็น จึงก้มลงใกล้มัน มันก็ชูมือไขว่คว้าหน้าผมในความมืดสลัว ทันใดนั้นผมก็ร้องขึ้นสุดเสียง ไอ้เด็กแดงๆหน้าตามันเป็นผู้ใหญ่แก่ๆหัวเราะฟันเต็มปาก แต่ฟันดำอย่างคนกินหมาก แล้วเสียงหัวเราะของเด็กๆนั้น กลายเป็นเสียงหญิงแก่หัวเราะ ผมกลัวจนสุดขีดพุ่งหัวเข้าพงหญ้าเอาหน้าซ่อน แล้วเลยหมดสติไปเลย ผมมารู้ตัวต่อเมื่อรู้สึกว่าหัวผมหนุนตักใครอยู่ ผมลืมตาก็รู้ว่าตักของยายนั่นเอง แกกำลังบี้พิมเสนใส่จมูกผม ไฟดวงใต้สว่างจ้า คนทั่วไปต่างถามผมว่าเป็นอะไร แต่ผมตอบไม่ออก ครั้นมาถึงบ้านแล้วผมก็ล้มเจ็บเสียหลายวัน ผมเผ้าผมร่วงจนหัวโกรน และก็พอดีกับกาลโลกได้ยุติลง เหลือไว้แต่เหตุการณ์ต่างๆที่ใครจำได้ ก็เล่าสู่กันฟัง ต่อๆกันไป ขอขอบคุณเรื่อง โดยเหมเวชกรด้วยนะครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน